พูดนะ
ครับ FC ทุกท่านนะ
ค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้
โอ้พอแล้วนี่เลย
มันเปื้อนขึ้นรถเด้
เจ๊ นายโทษเนี่ยได้ไหมผมเนี่ย
นะ
ว้ากู
ลุง
แสดงความเสียใจด้วย
จ้า
เห็นได้ข่าวว่าร้องไห้กัน ทั้งคืนเลยวันนั้น ร้องไห้กันทั้งบ้านเลยบอ
ร้อง ร้อง
มูมูกับตันก็ร้อง
ร้อง
โอ
ไป้นอนก็ หลับ
อย่าขึ้นเลยเลย
คือร้องร้องจนหลับอ่ะ
ฮะ
ร้องจนหลับแล้วอัน ไปฝังไว้ที่ไหนอะ
อยู่ตรงทางเข้าตรงนั้นเลย
เดี๋ยวว่าไปขุดออกมา
ตรงโน้นเหรอทางเข้าเหรอ
นายบอกอย่าไปทำนะต้มเปื่อย
ใน FC นี่ใน FC ก็ น้องหมาเนาะ น้องหมาตัวสีดำๆตัวใหญ่ๆหรือว่าเป็นจ่าฝูงของที่นี่
มันไม่พูดจาตัวนั้น
นะครับตัวนั้นมันไม่พูดไม่จาแต่ถ้าเรารังแกพวกนี้มันจะขู่เราเลย
ใช่
อย่างเช่นผมไปหยิกหูไอ้โทนเนี่ย หรือว่าทำยายสีดาเนี่ยเอายายสีดาไปแกล้งยายสีดาเนี่ย มันจะขู่เลยนะไอ้ตัวใหญ่นะแหเลยนะ คือมันจะเดินออกมาปกป้องเลย ก็คือเด็กๆในสังกัดเขาเนี่ยเราไปรังแกไม่ได้เขาจะออกมาขู่เลย นะ
ตัวตรงนั้นมีสายยังครับ
ก็เบื้องต้นใน FC น้องหมาตัวสีดำๆชื่ออะไรนะ
ไข่ตุ้ม
ไข่ต้มนะ FC น้องไข่ต้มนะฮะก็ได้ถูกรถชนเนาะ นะครับตอนวันงานขาวดำพอดีเนาะ วันงานขาวดำพอดีว่ามันมีแขกมีอะไรคนเยอะมันอาจจะเดินลงเดินตามเนาะ เดินตามออกไปถนนใหญ่ก็เลยโดนรถชนใน FC พอโดนรถชนปุ๊บก็นะครับน้องก็จากไปแล้วนะ
สีอ่อนๆเนาะ
ครับ ก็เสียใจด้วยนะฮะ นี่คือสาเหตุที่ผม ไม่เอาไอ้หลงไปด้วยวันนั้นอ่ะวันที่เขา ไปเผาวันนั้นอ่ะไอ้หลงมันวิ่งตาม
พอแล้วเรื่องนะฮะ
ไอ้หลงมันวิ่งตามจนถึงตรงนี้นะ ค่อยก็เลยขับรถใส่ยัดใส่รถเอาไปคืนไว้ที่บ้าน
ส้มแบบนี้มัน
ไม่งั้นก็อาจจะไม่เหลือชีวิตเหมือนกัน
โดนไปสองอ่ะ
อย่า
เมื่อวันนั้นตอนกลางคืนโดนไข่ต้ม
ว่ากู ไปเลยฮะ
พอตกตอนเช้าอีกทีนึงโดนบ้านยายของหมาของบ้านตรงเนี้ยบ้าน
ทำไมทะลุเลยเหรอ
ไปแล้ว
ป้าตรงเนี้ย
ไปแล้วไปกินแล้ว
อีกตัวหนึ่งตอนเช้า
เหมือนมังคุดเลย
ทำไมทะลุ
อ๋อวันนั้นหมาตายสองตัวเลย
สองตัวเป็นสองตัว
โดนรถชน
ใช่
เพราะหมาส่วนใหญ่แถวเนี้ยจะไม่ค่อยออกถนนใหญ่
ใช่
แต่ถ้ามีงานมีอะไรคนเยอะมันอาจจะตามเจ้าของออกไปเนาะ
ใช่
มันลุก
เพราะนั้นก็เรียบร้อยเลย
ตอนนี้ตัวแม่ตัวเมียนะตัวนี้
ใน FC นะครับก็
ดูตัวเมียดูกระทำมันเนี่ย
นี่ไงไข่
ไข่
จะมีไข่คือตัวถ้ามีไข่คือตัวเมีย
ใครที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวใน FC ก็
มีไข่คือตัวเมีย
อย่าให้ออกนอกถนนนะ
ไหน
FC ถ้าถนนใหญ่รถวิ่งเร็วเนาะ
เอาตัวเมียมีไข่ตัวเมีย
เผลอๆอาจจะได้ ถ้าเกิดเขาจอดตามหาเจ้าของเนี่ยงานจะเข้าอีก
ถ้าตัวเมีย ตัวเมียนี่
นะ FC นะครับ
ไข่ก็ตัวผู้
นะ เด็กๆพวกนี้ก็ไม่มีจ่าฝูงแล้วทีนี้ นะซึ่งปกติจะมีจ่าฝูงก็คือตัวใหญ่นะ FC
ยายสีดาเป็นยาฝูง
มาคุม
ไอ้โทษกำลังขึ้นมา
นะ
ตามจ่าฝูง
นะ
ไอ้โทนกำลังขึ้นมา
แต่
ว่าแล้วกูลดลงมากู
โทนยังไม่รู้เรื่องเลยโทนตัวใหญ่แต่ตัวโทนยังไม่แข็งแรงเลย
ยายสีดาคุณยาย วิ่งไปแล้ว FC ยายสีดา ยายสีดาคุณยาย ยายสีดา
หมาคนยกเว้นคนนี้
ไม่ถ้าไม่พูดแบบนี้มันก็ไม่วิ่งหรอก แต่บอกว่ายายสีดาปุ๊บมันวิ่งเลยมันกลัวเสียง
มันเห็นเจ้ามันก็วิ่งมาตั้งแต่เห็น100 เมตรแล้ว
อุ้ยแมวกินส้มตำ
มันไม่ได้กลัวเสียงกลัวคนนั่นแหละ
ไม่เผ็ด
นี่ใน FC ก็ มาแสดงความเสียใจ นะกับน้องไข่ต้มนะฮะ
จากไป
ที่เสียแล้วก็มีหมาอีกตัวเนาะอยู่บ้านหลังโน้นบ่เขาวันนั้นวันเดียวกันเลยบ่
ถัดจากอีกตอนกลางคืนเป็นไข่ต้มตอนเช้าก็เป็นของบ้านยายนั้นอีก
วันเดียวกันเลย
วันเดียวกันเลย
โอ้ไข่ต้มโดนกลางคืน ตอนเช้าก็เป็นคนละวันเนาะ เฮ้ยยุง
นี่
นภา
กำปั้นคืนนะ
<laughs>
สวนนะ
ไอ้นี่เราช่วย
ทน ไอ้ทนต่อไปเราต้องเป็นจ่าฝูงแทนนะเพราะเราเป็นตัวผู้ที่ใหญ่ที่สุดแล้ว นี่ไอ้โทน
ยังไม่รู้เรื่องเลยใหญ่แต่ตัว
โทนต่อไปก็โทนต้องมาปกครองแทน FC นะครับเนื่องด้วยตัวใหญ่สุดนะฮะว่าในบรรดาเนี่ยหมาพันธุ์เล็กหมดเลยเนาะ นะปกป้องจ่าฝูงเป็นจ่าฝูงไม่ได้ ใน FC
แมว
นะก็โอเคครับผมก็ระหว่างรอพี่เอกเข้าห้องน้ำเนาะ เรามาถึงปุ๊บพี่เอกก็เข้าห้องน้ำปั๊บเป็นสไตล์นะ FC นะพี่เอกเนี่ย
แบ่ง กันก่อนออกมาน่ะ
เวลาเราจะไปไหนก็ตามนะพี่เอกแกก็จะเข้าห้องน้ำก่อน
ฝนตกใส่
นะ FC นี่นะ อ่ะอันนี้ก็เป็นบ้านทรง คล้ายๆทรงไทยเนาะ บ้านของพี่เอกทำเองนะ FC แล้วก็ใช้ไม้ฝานะฮะท่านผู้ชมเหมือนจะแง้มออกมาแล้ว เหมือนจะแง้มแล้ว ยังไงน่ะกระปิดหนึ่งกระปิดหนึ่งอ้ยะ กินเต็มที่ขี้เต็มส้วม นะ
ครับสวัสดี
ครับผมโอ้สวัสดีครับผม ประตูใช้ดีเนาะ โอ้มีที่แบบโอ้ สำหรับปิดโดยเฉพาะ
ปิดแรงไม่ได้เสียงดัง
เหรอ
มันมียาข้างใน
ยาอะไร
ยานอนหลับ
อ๋อ เออเอา ไปเถอะเดี๋ยวฝนตกใส่อีก โอเคครับ FC ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ